ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พอดีเจอลูกศิษย์นะครับแผนกไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นลักษณะของจบหลักสูตรทวิอะไรนะ
ทวีวุฒิไทยจีนครับ
ทวิวุฒิไทยจีนแหละครับนี่ครับนี่คุณมานั่งสัมผัสนี่ครับนี่อันนี้แนะนำตัวหนะครับชื่ออะไร เอามาไกลๆที่ละมันเสียงหมดยังไม่ไกลไทยไกล
ครับผมชื่อนายธีรพรหานสุขครับเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนทวีวุฒิไทยจีนครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อติวครับ
ไปเรียนที่จีนกี่ปี
เรียน1 ปีครึ่งครับ
1 ปีครึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้ความหมายคือไปเรียนที่จีนเนี่ยนะครับได้อะไรบ้างเอาอยากให้แบบเราไปเรียนอะไรได้ประสบการณ์ความรู้ที่จีนได้อะไรบ้าง
หนึ่งเลยนะครับก็คือภาษาครับ
ภาษา
ครับสองเลยก็คือช่างของเขาครับ
ช่าง
เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานใหม่ครับ
เขาบ้านเขานี่เทคโนโลยีบ้านเขาดีกว่าเราไหม
ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะนะครับดีกว่าเยอะ
ทันสมัยกว่า บ้านเราเยอะครับ
ทันสมัยของบ้านเรานะครับต่อมาที่ผมต้องถามเลยเขาบอกว่าจบมาแล้วตอนนี้ เขาจองตัวแล้วเขาจองตัวแล้วนะครับจองตัวแล้วอ่ะไปถามเขาเอาเจ้าที่ว่าเจ้าบอกว่าถ้าเห็นงานอยู่ประเทศจีนยังบาทนะ
ถ้าทำอยู่ที่จีนนะครับก็จะสตาร์ทที่ประมาณ30,000ครับ
30,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้ากลับมาที่ไทย
แต่ถ้าอยู่ที่ไทยสตาร์ทที่15,000ครับ
15,000แล้วตอนนี้จองตัวยัง ต
ครับจองเลยทั้งห้าคนเลยครับ
อนนี้คือมีอยู่5 คนนะครับ
ใช่ครับไปห้าคนด้วย
ไป5 คนแล้วจองตัวแล้ว5 คนแล้วก็ของบริษัทเลยนะ
ของมิตรผลครับ
มิตรผลนะครับมิตรผลจอง5 คนแล้วก็เลือกลงที่ไหนนะ
ผมพวกเลือกลงที่อำนาจเจริญครับ
เลือกลงที่อำนาจเจริญมีที่ให้เลือกมีอำนาจเจริญ
ใช่ครับมีอำนาจมีชัยภูมิ
อำนาจชัยภูมิ
อ๋อ สกลนคร
สกลนคร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ระยองชลบุรี
ระยองชลบุรี เขาเลือกลงที่ อำนาจเจริญบ้านเราแหละครับทีนี้อยากมีอะไรฝากให้น้องๆบ้างที่เราไปประเทศจีนแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ จบแล้ว
อ๋อก็อยากจะฝากสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศหรือไม่เคยคิดว่า จะได้ไปเรียนที่ต่างประเทศก็ คือวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีร่วมโครงการ MOU เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน MOU ครับ
บอกดีเลย
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมาเป็นนักศึกษาต่างชาติด้วยกันครับมาเรียนที่นี่ได้ถึงโกอินเตอร์แน่นอนครับ
เห็นไหมนี่แหละครับไงก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์ที่น่ารักนะครับพอดีเขาเพิ่งกลับมาจากประเทศจีนนะครับก็เดินผ่านมาก็เลยเรียกมาคุยด้วยแล้วก็เขาพูดเป็นลักษณะให้แรงบันดาลใจกับน้องๆได้ดีมากแล้วก็เผื่อคนไหนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของที่จะไปต่างประเทศแล้วก็ฝากเรื่องของการอะไรนะเรียนภาษาจีนต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก็ไปช่วงแรกๆก็ให้จำคำศัพท์เยอะๆครับให้สื่อสารได้ในระดับหนึ่งถึงไปนู่นเราพูดไม่ได้คุณครูก็จะสอนให้เราด้วยครับสอนเพิ่มเติมให้เราด้วยพอเราสื่อสารได้ระดับหนึ่งเราก็จะเรียนเป็นในเกรดของวิชาตัวเองครับ
ครับยังไงก็ขอฝากไปกับยังน้องๆนะครับกับคนที่สนใจนะครับก็มาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคนครบนใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมได้เรียนช่างไฟฟ้ากำลังนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ
พูดภาษาจีนหน่อยครับ
โอ้ภาษาจีนอ่ะพูดภาษาจีนโชว์หน่อย
ภาษาจีน
ภาษาจีน
กล่าวลาสักคำก็ได้ครับ
你好，我来自韩语节，我来自泰国，今年22岁了。
แปลว่า
如果谁想去中国来报名参加นครอุบล技术学院吧ก็ถ้าหากใครที่อยากเรียนต่างประเทศนะครับ
อ๋อ อ่า
ก็มาสมัคร ได้นะครับที่วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
โอ้ โอ้ชัดเจนอีกคนหนึ่งน้ำไหนอยู่บอกอยู่ภาษาจีนนี่วะไม่บอกดีว่ามันบอกดีว่าอะไรวะจะบอกจีนเลยวะ แน่ โอ้ย โอเคครับนี่ก็สุดยอดแล้วครับภาษาจีนนี่ห่าวยิ่งชังชังชังวันสัก